สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาสมาชิกนะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็ผู้ติดตามใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพา FC นะครับมาใส่ซีลยางนะครับ ซีลยางของเครื่องซักผ้า ซัมซุงนะครับนะ ตัวนี้เป็น 16 มิลนะครับ เป็นรู 16 มิลนะครับ ซีลยางแท้นะครับนะ ซีลยางแท้เพราะว่าตัวเก่ามันเป็น14 มิล มันต้องใส่ปลอกเข้าไปอีก เพราะว่าปลอกของมันเอาปลอกสแตนเลสใส่นะครับ ปลอกสแตนเลสใส่เลยรูเลยใหญ่ไปนะครับ เป็นใส่ แกน 16 มิลนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเราใส่ปลอกเข้าไป เห็นสมาชิกสอบถามกันมานะครับนะเรื่อง กดลูกยางนะครับ ตัวนี้เป็นลูกยางแท้นะครับนี่ ตัวนี้เป็นแบบขันนะครับ มันมีแบบขันกับแบบกดนะครับ แบบขันเราจะไม่พูดถึงนะครับนะ เราจะไม่พูดถึง เราจะพูดถึงเรื่อง ลูกยางกดนะครับ บางที FC ครับ มันใส่ไม่ได้ครับ กดแล้วมันกดไม่ได้ กดยังไงมันก็ไม่เข้านะครับ บางทีกด ถังจนทะลุก็มีนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกว่าเขากด เขี้ยวยังไงนะครับ เขี้ยวแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับนะ ตัวนี้เอา เขี้ยวตัวเก่า ในเครื่องมาใส่ จุกยางตัวใหม่นะครับ อันดับแรกก็คือนะครับ เวลาจะกดใส่นะครับ เราต้องงอเขี้ยวมันก่อนนะครับ งอขามันก่อนแบบนี้ก่อนนะครับ งอขาแบบนี้นะครับ งอไปเรื่อยๆครับ งอขาก่อนนะครับ ก่อนเราจะไป บิดใส่เครื่องนะครับ งอขาให้มันอ่อนก่อนนะครับนะ ใส่ลูกยางก็ใส่ให้มันตรงล็อกอยู่นะครับ ใส่ลูกยางให้มันตรงล็อกด้วยนะครับ เวลาใส่ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะ ใส่ลูกยางให้มันตรงล็อกด้วยนะครับ เวลาเราจะกดใส่ จะได้ไม่ หลุดนะครับ เรากดลูกยาง พอมือนะครับ อย่าไปงอเกินไปนะครับ เวลาเรากดแล้วมัน ดึงออกมันจะหลุดออกนะครับ มันจะกดไม่อยู่นะครับ มันจะล็อกไม่อยู่ ถ้าเรากดแรงไปนะครับ มันจะกดไม่อยู่นะครับ มันจะกดไม่อยู่เลยนะครับนะ มันจะกดไม่อยู่นะครับ ทีนี้เราก็จะเอากาวหยอดตรงรอบๆนี้ครับ รอบไป เอากาวหยอดหยอด พอเรางอเสร็จ ใส่กาวเสร็จนะครับ แล้วก็บีบให้มันอ่อนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็จะไปกดใส่ถัง เครื่องเลยครับ จะเป็นของ LG ก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ แต่มันจะคนละเขี้ยวกันนะครับ แล้วงอแบบนี้ก่อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พองอให้มันได้จังหวะเราก็เอากาวไปหยอดใส่นะครับ กาวไปหยอดใส่นะครับวันนี้ก็สาธิตก่อนนะครับเราจะยังไม่ ใส่นะครับเพราะว่ามันไม่มีขาตั้งกล้องนะครับมันก็เลยไม่ได้เห็นภาพจริงนะครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นถังนะ เวลากดนะครับเราก็จะกด แล้วก็จะใส่ไปทีละข้างแบบนี้ก่อนนะครับ ใส่เลยทีละข้างแบบนี้ แล้วกดครั้งเดียวกึกเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าเดียวเข้ากึกเข้าไปเลยถ้าเรากดพร้อมกันแบบนี้นะครับมันจะไม่เข้านะครับนะ กดพร้อมกันแบบนี้มันจะไม่เข้า เราจะกดไปทีละข้างก่อนแบบนี้ครับอ้อมๆแบบนี้ครับแล้วก็กดกลับครั้งเดียวเลยนะครับนะ ตัวนี้ นึกออกนะครับนะ นี่สมมติว่าตัวนี้เป็นถังนะครับ เป็นถังในเครื่องซักผ้านะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับดูว่าด้านในมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ส่วน เรากดขาแล้วนะครับเราก็งอแบบนี้ก่อนนะครับอันดับแรก เราจะกดทีละเขี้ยวแบบนี้นะครับปึ๊บเข้าแบบนี้เลยนะครับถ้าเรากดแบบนี้กึกมันจะไม่เข้าเลยนะครับ ถ้ากดพร้อมกันนี้มันจะไม่เข้านะครับ กดยังไงมันก็ไม่เข้านะครับถ้าเรากดพร้อมกันแบบนี้มันไม่เข้าแน่นอนนะครับนะมันไม่เข้าแน่นอน เรากดทีละข้างแบบนี้นะครับก็ได้เอาด้านบนลงก่อนก็ได้แบบนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กึ๊บเข้าแน่นอนครับ เรากดทีละข้างแบบนี้ก่อนนะครับถ้าเรากดครั้งเดียวเลยมันจะไม่เข้าเลยนะครับนะมันจะเด้งออก ส่วนเขี้ยวนะครับที่เราจะงอนะครับอย่าไปงอแรงเกินไปนะครับมันจะล็อกกับถังไม่อยู่นะครับ นี่มันจะล็อกกับถังไม่อยู่ ถ้าเรางอแรงเกินไปนะครับเวลาเรากดปุ๊บมันจะหลุดออกนะครับ เราดึงกดเข้าไปแล้วเราดึงมันจะหลุดออกนะครับ มันจะไม่ล็อกกับถังนะครับ กึกแล้วกดเข้าไปปุ๊บมันจะหลุดนะครับถ้าเรางออันนี้ลงไปมากเกินไปนะครับไม่ดีนะครับ อันตรายนะครับอย่าไปงอมากเกินไปนะครับงอแบบนี้นะครับ แล้วจะไปใส่เครื่องจริงให้ดูนะครับ เครื่องจริงมันอยู่ข้างนอกพอดี มันเอากล้องเข้าไปไม่ได้นะครับ มันเอากล้องเข้าไปในเครื่องไม่ได้นะครับ ก็เลยจะอธิบายอยู่ด้านนอกดีกว่า จะได้เห็นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นถังแบบนี้นะเลยแล้วก็จะเข้าแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราเข้าแบบนี้มันจะไม่เข้า เดี๋ยวจะเอาไปใส่เครื่องจริงดูนะครับ แบบขันก็มีนะครับแบบขันนี่อันนี้เป็นแบบขันนะนี่แบบขันก็เอาลูกยางใส่ด้านบนนะครับก็เอากาว ใส่ลูกยางแล้วก็เอาฝาครอบตัวนี้ไปวางไว้ที่มอเตอร์นะครับตัวนี้ นี่เป็นมอเตอร์นะครับสมมติเราตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็ใส่กาวให้เรียบร้อยด้านบน แล้วก็เอาไปใส่แล้วก็หมุนเอามือจับด้านนี้ก็หมุนแบบนี้นะครับ มันก็แล้วแต่คนนะครับนะแล้วแต่คนแล้วแต่ช่างเลย ทำแบบไหนก็ได้นะครับตัวนี้ก็มาแบบง่ายๆก่อนนะครับ แล้วจะไปกดของจริงนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะไปกดของจริงใส่ของจริงเลยนะครับนะ สักครู่หนึ่งนะครับ ครับ หลังจากเรากดเสร็จนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เรากดลงเรียบร้อยแล้วนะครับล็อก เขี้ยวล็อกลงเครื่องได้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ แน่นกริบเลยนะครับพอเรากดเสร็จนะครับ ก็ดึงดูครับมันหลุดไหมครับ ไม่หลุดนะ แข็งโป๊ะเลยนะครับ นี่ครับไม่มีหลุดเลยนะครับเห็นไหมครับ เวลาเรากดเสร็จนะครับเราต้องดึงลูกยางดูว่ามันหลุดหรือเปล่านะครับถ้าหลุดนี้ไม่ได้การนะครับนะ ต้องใส่ใหม่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย พอเรากดแล้วก็ดึงดูครับว่ามันหลุดหรือเปล่านะครับลูกยางมันจะหลุดหรือเปล่านะครับ ถ้ามันหลุดก็ลง กดใหม่นะครับเห็นไหมครับตัวนี้แน่นแล้วเรียบร้อยครับ ก็มีเทคนิคดีๆเพียงเท่านี้ครับนะ วันนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ